ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าเจอมิจฉาชีพเข้ามาข่มขู่จะฟ้องเป็นคดีความ ฝันว่าเจอมิจฉาชีพ ฝันว่าเจอมิจฉาชีพ เอาหลักฐานปลอมมาข่มขู่จะฟ้องเป็นคดีความ ฝันว่าเจอมิจฉาชีพ เอาหลักฐานเก๊มาข่มขู่ว่าจะฟ้อง จะถูกประจาน ฝันว่ามิจฉาชีพเข้ามาข่มขู่ว่าจะฟ้องจะประจานให้อับอายเสียชื่อ เนี่ย ฝันว่าจะถูกฟ้อง ฝันว่าจะถูกประจาน ฝันว่าจะถูกมิจฉาชีพฟ้อง ฝันว่าจะถูกประจาน จะถูกฟ้องร้องเป็นคดี จะถูกประจาน แปลว่าอะไร ฝันว่าเจอมิจฉาชีพโทรมาข่มขู่จะฟ้องจะประจานฝันว่าเจอมิจฉาชีพโทรมาข่มขู่ว่าจะประจานให้อับอายจะฟ้องด้วยเนี่ยหมายเป็นฝันว่าจะถูกหวยได้เงินก้อนโต มีคนน่ะ <coughs> ทำของใส่คุณ แต่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะช่วยอยู่ มีคนน่ะทำของใส่คุณ มีคนน่ะ ทำของใส่คุณ แต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอยู่ ให้คุณน่ะไปวัดไปไหว้ ให้คุณนะไปไหว้พระที่วัด หรือไปไหว้ที่ศาลเจ้าด้วย ให้คุณเนี่ย ตัวคุณเนี่ย ตัวคุณอาจจะถูกหวยได้เงินก้อนโต <coughs> ตัวคุณอาจจะถูกหวยได้เงินก้อนโต คุณไม่ควรหูเบาเชื่อคนพูดนะ ให้คุณน่ะตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน ให้คุณตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานจะมีโชคมีลาภ คุณกำลังจะได้รับเงินก้อนโตค่ะ ฝันว่าถูกมิจฉาชีพโทรมาข่มขู่จะฟ้องจะประจานเนี่ย แปลว่าคุณน่ะจะถูกหวยจะได้เงินก้อนโต หลังจากนี้จะมีความสุขมากขึ้น คุณควรใช้ความอดทนให้มาก คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ท่านเป็นคนเก่งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ คุณมีเทวทูตคุ้มครอง คุณคือลูกแกะ ที่มีคนจ้องเล่นงาน แต่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แปลได้ว่ามีคนน่ะคิดกลั่นแกล้งคุณ มีคนคิดกลั่นแกล้งคุณ แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง มีคนคิดกลั่นแกล้งใส่ร้ายคุณ แต่คุณน่ะมีเทวดาคอยคุ้มครอง เลขนำโชค 6 4 0 0 6 4 0 4 6 0 6 4 0 4 6 ขอให้ทุกท่านโชคดี รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ท่านที่เพิ่งมาครั้งแรกฝากกด Subscribe แทนค่าครูด้วย รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ดูดวง 10 คำถาม 200 บาท ถามได้ทุกเรื่องการงานความรัก ความฝันเมื่อคืนนี้แปลว่าอะไร ขอให้ท่านโชคดีค่ะ